ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับวันนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมายังหอประทับปู่ชีพขาวเช่นเคยนะครับเนาะอ่ายามมื้อแลงอ่าตามเอตามเข้าไปครับตามไปเลยครับตามไปเลยอ่ามื้อนี้สิขึ้นไปฟังปู่สิบอกว่าจังไดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารที่ใหม่จากทางช่องนะครับเนาะไป ตามพ่อไสวขึ้นไปครับบัดนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีครับแม่ครู
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะมื้อนี้เป็นแลงวันที่หกเนาะ
ครับสวัสดีครับ
แลงวันที่ที่ห้า
ที่หาครับเนี่ย
แม่นบ่
แต่ว่าหกสิมาได้นี่
หกสิบห้าเนาะ
ระวังหกอยู่มืดมือมานี่
ใบแล้วใบแล้ว
เออ แลงวันที่ห้า
ครับ
แม่ครูก็หลงเพราะว่ามื้อนี้เอากองเนาะค่ะกองกฐิน ไปให้ปู่ วัดปู่เททอง แล้วก็เพิ่นก็สิได้จัดเตรียมไว้ค่ะคือวันที่หกวันที่เจ็ดก็คือมื้อแห่มื้อทอดเนาะค่ะ มื้อแห่แล้วก็ เอฟ ซี รวมแรงรวมใจกันเนาะค่ะเฮ็ดเป็นต้น กฐินแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นกฐินใหญ่ไป ร่วมถวายเนาะค่ะเป็นองค์กฐินทางวัดปู่เททองหลายผู้หลายคนร่วมเป็นเจ้าภาพมานำกันทั้ง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งใกล้นั่นล่ะค่ะทั้งต่างประเทศนำทั้งไกลๆเฮาก็มีค่ะมันหลายผู้หลายคนเนาะมันเอ่ยชื่อเอ่ยนามบ่ได้มันหลายคน
อ่า
อนุโมทนาสาธุบุญยกมือใส่หัวก็ได้คือกันค่ะก็คือเพิ่นเพิ่นรับรู้คือเก่านั่นล่ะเพียงหันเฮาบ่ออกรายชื่อรายนามก็ถือว่า เฮาได้ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะร่วมบุญกันไปคือวันที่เจ็ดเด้อค่ะวัดปู่เททองวันที่เจ็ด แล้วก็วันที่เก้าวัดป่าโนนจำปาเป็นวัดป่าโนนจำปา มื้อแห่ค่ะมื้อทอดคือกัน เดี๋ยวแม่ครูสิแจ้งอีกเทื่อนึงแล้วค่ะเนาะ เอามื้อนี้ข้าวปลาอาหารก็หาให้ปู่เรียบร้อย บัดนี้ก็สิมาอันคุยกับปู่ปู่แล้วสิว่าจั่งใดมื้อนี้พาเราไปวัดปู่เททอง <laughs> ไปจุดธูปมันสิแม่นบ่แม่นว่า
ครับ
จุดธูป
ตรงกับม้าขาวดิแม่ครู
แม่นบ่
แม่นครับ
เออแม่นอีหลีนะเอกหก
แม่นครับแม่นครับ
อีหยังก็เจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดแต่
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสี่แปด
เออเจ็ดสี่แปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสี่แปดเลขรถหก แปดสี่
แม่นครับ
แต่ว่าเอาเอาม้าขาวไปมื้อนี้บ่เอารถแดงปู่ไปมื้อนี้
ครับ
บ่ได้เอาม้าแดง นั่นล่ะคือสิ พิจารณาเบิ่งคือสิเป็นอาหารแลงอาหารเช้า
ที่แปดกระตรงกับแม่สมพรพร้อม
เออ
เออ
ตัวน้อยๆแม่นบ่
ตัวน้อยๆแม่นบ่วงกลมไว้ติวันได้ยินแต่ไอ้วันว่าอยู่ว่าตรงเอาตรงจังได๋
แม่นค่ะ
บ้านเลขที่แม่สมพรติคืออิหยังนั่นดอก
อยู่บ่ยาเสียเอกครับอันยิ้มแล้วรวยไก่ฟ้อนอยู่หน้ารถปูเด้อ
<laughs> ไปฟ้อนอยู่หั่นพอดีอะเตียสิคือสิได้โชคนำกันก็บ่จักเด้เนาะ
ครับ อืมครับ
บ่แน่ล่ะเอา เอฟ ซี
ครับ
จังรอฟังปู่
ฟังแล้วหมูแรง
อืมหาปู่เพิ่นโผดเพิ่นผายลูกหลาน ได้มีบุญร่วมสร้าง
โอ้ปูบอกแล้ว บอกแล้ว
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัม
บอกเบอร์แล้ว
จบแล้ว
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตา นิมนต์เด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยร่วมถวายมาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานขอพรจากปู่ เอามาลูกมา เออมือดีมือฉันวันดี วันนี้วันที่ห้า พอจะเสียงดังนะอยากไล่ เสียงดังฟังชัด เออ นะโมสามจบก็ผ่านไปแล้ว อันนี้นกขันถือเถอะ นิมนต์ปูตาปูที่ปักขาปูตามากินข้าวกินปลาอาหารหวานข้าวเด้อเมื่อมีลูกหลานได้เฮ็ดมาถวายอีนั่งกองกอยว่า แทบบ่พอแทบบ่พอแทบบ่พอ เป็นหนังสือว่าแทบ แทบคักแทบแน่ ไม่แต่แน่อร่อยอร่อยคือนี่ แบบนี้เขาว่าว่าอาหารอร่อยอร่อยวันนี้เพิ่งนะอืม ปานอาหารภัตตาคารเขาว่า ไม่แต่แนวสวยงามอืม ไม่แต่แนวงามๆอารามตาม อืมเอาเอา เมื่อนี้ ก็พากันไปวัดปูเททองไปเวิงพระเจ้านาเห็นจักเสียเนาะ
เจ็ดจ้ะปู่
เห็นเจ็ดเสียนแล้วบ่
จ้า
เออเราองค์ที่สองไม่จักเสียง
ยังบ่มีจ้ะปู่
ไม่โพด
บ่ทันได้ปลง
ป้องแล้ว
สิ
ว่าท่านเห็นไปเบื้องวันที่เกิดไป
จ้าวันที่เจ็ด
วันที่เกิดจังไปเบื้องไม่อีกแล้ว
จ้า
จังสิเห็นชัดเจน เพราะอันเขียนไว้มันแม่นว่าพอเกต สี่แปด อยู่หินศิลาแรงมันแมนว่าพอ ถามว่ามีรางวัลมีรางวัลเริ่ม มีรางวัลดูมีรางวัล ตอบได้แค่นั้นว่ามีรางวัล เออ อ่ะบุญร้ายท้ายหน้านะบอกเนาะ ผู้ใดได้ฉันย่องฉันยากกับพอไว้อืม ก็เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นคือพอว่านั่นแหละอธิษฐานจิตจังไรก็ได้จังสัน เออได้แรงบันดลบันดาลสิ่งที่มองว่าเห็นโตนะลูกเนาะ สามารถบันดลบันดาลให้สำหรับคนที่จริงใจอืม สำหรับคนที่มั่นคงในการทำบุญ การทำบุญทำทานเกิดจากจิตเกิดจากใจว่าต้องอ้างก็ได้อืม ได้บุญได้กุศล ย้อนจิตย้อนใจเฮาเฮ็ดผู้อยากกินอยากทานผู้ถวายพอว่าออกชื่อออกเสียงกะไม่อืมร่วมแรงร่วมใจบ้าบนพ่ออืม ได้มากก็เอามาให้พ่ออืมพ่อว่าได้ไปถามเอาหรอกอืมพ่อว่าได้ไปถามเอาแล้วลูกมีแต่พอท่วงคือๆอืม พ่อที่ไปท่วงว่า เออสัญญากับพ่อว่ายังไง พ่อว่าได้ไปถามเอาขึ้นหนีได้ เพียงแต่ท่วงคือๆผู้ใดชี้เฉยๆแล้วก็กำก็เนี่ยนี่โปรตีน แกงมึง หูเมียไปเนาะผู้นี้ หูเมียไปเนาะผู้ละคนกับท่องชายเฉยพอกะไปบายหัวเลย ท่านฝันได้ไปเนาะผู้นี้ พ่อก็ไปถามแค่นั้นล่ะว่ามากมากอืม ไม่มากมายอืม ทุกคนรู้ตัวดีเออว่าเบาอีหยังกับพ่อไหว สัญญาอีหยังกับพ่อไหว ด้วยความชัดคือด้วยความชัดจริง คนผู้จังทันจะเริญจะเริญทำมาค้าขึ้นอืม รับปากพอแล้ว เฮ็ดคือว่าเฮ็ดคือว่ามันก็สำเร็จแล้วลูกเด้อ ผู้ใดใจว่าชัดว่าคือแม้นได้ไปกะเมดคือเก่าอืมแม้นได้ไปกะเมดคือเก่า คนว่ากินใจก็มีหลายมาลูกเนาะ เออคนรักจิตรักใจคนร้ายจิตร้ายใจว่าคือกัน ผู้ชัดผู้ทือผู้ดีผู้ชั่วไม่วัดอืมแต่พ่อยังมีรางวัลให้ทุกคนนะอืม ถ้าทำดีได้ดี ทำไม่ดีจะเกิดแก่เจ้าของเราทุกคนจำไว้อืม ดูไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวสิเห็นไปเรื่อยๆผู้ใดดีผู้ใดชั่วมันเสียแสดงตัวออกมาให้เรารู้อืมนั่นล่ะทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏให้เห็นนะลูกเรา บาปกรรมถามว่ามีจริงไหมมีจริง ย่างเป็นโตคงยงว่าแม่น เป็นโตคงยงก็คือคนนั่นล่ะบาปกรรมไม่จริงอืม บาปได้กับผู้ทำกรรมได้กับผู้ก่อเออพ่อเช่าเว่าเถอะถวายต้นเงินอืม
ครับครับ
พ่อหูจักด้วยผู้รังคนว่าอืม
จ้าปูของ
ผู้รังคนคิดในใจสงสัยยืมเราด้วยลุง
เรื่องของเอฟ ซี ยิ้มแล้วรวยครับแต่
ร้านว่าเราตัว ว่าเราก็ยืมเราด้วยสิเฝือนพอขึ้นมา พ่อก็เลยเบารัด เพราะว่าเคยเป็น พ่อรู้ทันนะว่ายืมแล้วรวย สงสัยอะไรอยู่ รับแล้วรับแล้ว
ครับ
ยืมแล้วรวยอันนี้ยืมแล้วรวยแตงโมผ้ารวยมันว่า
จ้า
เอารวมแรงรวมใจกัน ทางทั้งพุทธศาสนาคุดนามบอกอสาราเขาในวัดในว่านะลูกเนาะเป็นบุญกุศล ห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยว่าเป็นนัง ร้านสองร้านว่าเป็นนัง ว่ามันร้านเงินได้พอหัวร้าน หมื่นสองหมื่นว่าไปหนังว่ามันหมื่นเงินแต่พอหมื่นเขา <laughs> มาคักว่าไงอ่ะ ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนแล้วลูกเด้อเอาเอาเอาเจ้าเหลืองไม่แห้งหรอกเจ้าเหลืองไม่แห้งอืม
อันนี้ของดา
อันนี้ด่าพารวยว่ะ ว่ามันด่าพารวย ด่าพารวย
งวดนี้รวย
รวยอีกแล้วอีพ่อเอ๋ยมา ว่าคือได้กับว่าไรอีพ่อเอ๋ยจังแมนจังแมนจังแมนเป้าเอา เอาว่าไปหนังลูก เอาหายไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานหายไม่ไหลว่าหายพักไหลว่า อืม
เลยบ่ได้
ดีchứ đọc ừ. Phú đại vào đàn nên phú đại vào đàn nên phú đại vào không có bao đi thầy
ฝนฝนเขียนอย่างดีบัว
เสียงดังแปดรอคือตัว ฝน ฝน น้ำตกพารวยไม่ได้ยินเหรอพาเรียกนะมา ฝนพารวยจักมันคิดอีหยังดูถึงมันนั่งนะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสามกะว่าห้ากะว่าคุณเห็นบ่ เออ ฝนแล้วด้วยนั่งคือนะโมสามจบแล้วอีหยังวะ
ฝนแล้วรวย
ฝนดูได้ค่ะดูได้บอก ช่างแล้วพ่อช่างแล้ว ตามคำสั่งพ่อเรียบร้อยแล้วพญานาคสี่องค์เอาสีเขียวแม่สีเขียวทั้งทีแล้ว เอาสีเขียวทั้งทีโตแล้ว
สีเดียวกันเนาะปู
สีเขียวแล้วหนึ่งเขียนองค์ละหนึ่งเขียนองค์ละหนึ่งเขียนพญานาค สี่องค์องค์เล็กเล็กสี่องค์แต่มีเขียนเดียว
สี่องค์จะมีเสียงเดียว
เขียนเดียวว่ามันว่ามันแขนเดียว อ้ายอีนางกองกอยก็ได้มันถึงไม่จังได้แขนเดียว เขายังว่าเขียนเดียว
บอกพี่ตัว
ตั้งทันแล้วขนาดฟังดู ก็ยังเว่าผิดดูให้ได้ผิดชื่อผิด มาทางไปทาง พระยานาค พระยานาคน้อย องค์ข้ารัก อีนางนาคน้อยสี่องค์ นั่นล่ะ ดูได้โบส อืมดูได้โบสที่องค์ ที่องค์
สี่องค์เนาะปู
ที่องค์กันยัง
ไม่เสียนเดียว
ที่องค์กันไม่เขียนยาว องค์ละเขียนองค์ละเขียนองค์ละเขียนว่าได้เก็บเขียนเลยองค์ละเขียนกันยัง พระยานาค สี่องค์เล็กเล็กไม่ใช่องค์ใหญ่
ค่ะ
กำลังที่เริ่มคืนแล้วกำลังที่เริ่มคืนแล้วอืม
องค์เล็ก
กำลัง รู้จักว่ากำลัง
ๆจ้า
น่ารักบอกไปเบื้องพระเจ้าหนัก พระเจ้าหนักที่องค์ องค์ละเขียนว่ามันองค์ละแสนนี่ ฟังคักๆแล้วเองนั่งกองกอง
เอ้า พ่อเว้าดีๆหรือพ่อ เว้าดีๆรู้วันที่สิบหกเนี่ยที่ถือเลขว่าว่าฉันถามพ่อ ว่าก็คือแล้วละ